สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ค่ะ พอดี เอฟ ซี เพิ่นให้ตามครูบาไหมคะ
ตัวเลขคู่บ่า
ครับ
ตัวเลขครูบา
ครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับครูบาเพิ่นแปลอยู่ผาเสวยภูพานต้นกระบกเพิ่นก็ได้แนวทางมานะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาด้วยครับเดี๋ยว เอ่ยถึงงวดที่ผ่านมาก่อนเพิ่นได้ศูนย์สี่เก้านะครับ
ค่ะ
ปันนี้ครูบาเพิ่นก็เลยโชคดีแล้วนะครับสำหรับศูนย์เก้านะครับเพิ่นก็ได้นำสิ่งของไปถวาย เพิ่นก็ไปขออยู่จุดเดิมนะครับเพราะว่าเพิ่นให้โชคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปกติครูบาเพิ่นก็ ไปขออยู่เต็มที่ก็สามครั้งนะครับ ที่จุดเดิมเพิ่นจะขออยู่สามเทื่อ
จ้า ค่ะ
เพิ่นก็จะย้ายไปหมองอื่นใช่ไหมครับจะไปขออยู่ที่อื่น
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ค่ะ ในรอบวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เพิ่นเพิ่นให้ตัวใดมาค่ะ
เพิ่นให้มานะครับเพิ่นก็เห็นนะครับครูบาเพิ่นเห็นล่าสุดนะครับคือสองหกนะครับสำหรับพวกคนที่ไปป่าไปเก็บเพชรช่วงนี้อยู่ไปเจอครูบาพอดีนะครับเพิ่นก็พากันไปเบิ่งช่วงครูบาเพิ่นถวายของให้ไปไปแก้บนนะครับซ้ำไปแก้บนนะไปถวายของไปยังเพราะว่าเพิ่นโชคดีในงวดที่ผ่านมาได้ศูนย์เก้า เพิ่นก็เลย อันนั้นพวกไปเก็บเพชรก็เลยมาเห็นตัวเลขคือสองสี่ศูนย์
อืม
ค่ะ
ครูบาเพิ่นก็เห็นคือกันอยู่ครับสี่ศูนย์เพิ่นว่า
อ๋อ
สองตัวก็เห็นสี่ศูนย์อยู่นะครับ
เห็นตัวเลขสองสี่ศูนย์
ครับที่ต้นกระบกเลยครับนี่อยู่ผาเสวยภูพาน
อันนี้เห็นอยู่ต้นกระบก
แมนที่เคยไปเอาศูนย์สี่เก้านะครับ
จ้ะ
นั่นแหละก็เห็นสองสี่ศูนย์นะครับก็ให้ตัดวินวินสองตัวนะครับบางที่เพิ่นจะบ่ให้สามตัวก็ตัดเอานะครับสองศูนย์ ศูนย์สอง สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สองสี่ สี่สองนะครับ ให้ตัดวินวินนะด้วยครับเด้อเพราะว่าคือจังหวัดที่ผ่านมาเพิ่นให้ศูนย์ ศูนย์สี่เก้ามันก็ออกศูนย์เก้านะครับ สำหรับความฝันของครูบาล่าสุดนะครับเพิ่นกับฝันได้สองตัวอันนี้เพิ่นฝันอยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกนะครับเพิ่นฝันอยู่ในวัดเพิ่นเลย
ค่ะ เพิ่นฝันว่าจังใดค่ะ
เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่า เพิ่นก็บ่เห็นเป็นเป็นผู้เฒ่าไม่ยิ่งมาบอก มากระซิบบอก เลขมันจะออกตัวนี้เพิ่นว่า
จ้ะ
เพิ่นบอกว่ามันจะออกสองหก
อันนี้ฝันโดนแล้วเปล่าคะ
เพิ่นฝันในประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อื
อ๋อ
ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ไปเอามาจากต้นกระบอกฟึบเพิ่นกลับไปวัดใช่ไหมครับ
ม อ๋อหมายความว่าไอ้หลังจากที่เลขออกศูนย์เก้าเพิ่นก็เลยไปเอาเลขต่องวดอยู่ต้นกระบก
แม่นครับแม่นอยู่
ค่ะ
ก็คือ
หลังจากหันมากับฝันบ่
ครูบาเพิ่น แม่นหลังจากได้ยึดต้นกระบอกสองสี่ศูนย์
ค่ะ
ก็เพิ่นก็กลับไปวัดเพิ่นก็มาฝันต่อ ฝันต่อว่ามีผู้เฒ่าเป็นเสียงไม่ยิ่งมาบอกเพิ่นก็บ่เห็นหน้าเห็นตาเลยยินแต่เสียง เพิ่นบอกว่า มันจะออกสองหก เพิ่นก็บอกแค่นี้ในความฝันของครูบานะครับ
ในความฝันมันจะออกสองหกบอกเพิ่นว่า
แม่นครับ อันนี้เป็นผีเจ้าที่เพิ่นนะครับ
อืม
อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอกมาบอกนะครับ คือสองหกนะครับ เลขต้นกระบกนะครับ ก็คือสองสี่ศูนย์นะครับ พวกไปเก็บเพชรพวก เพิ่นไปหาเห็นคือกัน
เห็นคือกัน
เห็นคือกันหมดนะครับคือสองสี่ศูนย์
อยู่ อยู่ในต้นกระบกเลยบ่มันมีแป้งมีหยังรูปบ่ค่ะหรือว่าเซาะเลี้ยวไปนี่คือเห็นเป็นเลขเลย
แม่นครับ
เพิ่นว่า
ตอนที่เคยไปเอานะครับ นี่ก็ยอมรับเลย บุญธรรมก็บ่ได้ไปกับครูบาเพราะว่าครูบาก็ไปตามอยู่เถียงนาก็บ่เจอ มาตามอยู่บ้านก็บ่เจอ เพิ่นก็บ่ได้โทรหาเพิ่นก็เลยไปเอาเลยจังซี่แหม
อืม
อืม
ก็เลยบ่ได้เห็น
ก็เลยบ่ได้เห็นว่าเพิ่นเอาแบบลักษณะแบบใดนะครับ แต่ครั้งแรกก็คือไปทาแป้งขอเพิ่นลูบ
อืม
จะเห็นศูนย์สี่เก้า
ค่ะ อันนี้คืองวดศูนย์เก้า
แม่นครับงวดศูนย์เก้า
แต่ว่างวดนี้บุญธรรมบ่ได้ไปนำ
แม่นครับแม่น
ก็มีแต่ครูบากับอัน นั่นเพิ่นไป
แม่นกับลูกศิษย์เพิ่น
พอออกไปลูกศิษย์ไปเห็นบ่
ครับ ไปกันสองคนเพิ่นว่า
มันก็เลยได้ได้มาสองสี่ศูนย์
แม่นครับสองสี่ศูนย์เพิ่นได้มาเพิ่นก็เห็นครูบาเพิ่นก็ว่าเห็นเห็นสี่ศูนย์คือกันอยู่พวกญาติโยมเพิ่นว่าสิไปเก็บเห็ดเพิ่นก็ว่าเห็นคือกันสี่ศูนย์
อืม
สองสี่ศูนย์คือกันอยู่จังซี่แหม
บัดนี้อันเพิ่นเน้นสองตัวนี้สิเป็นตัวใดคะครูบา
เพิ่นเนี่ยนะสี่ศูนย์นะครับ แนวทางบนเพิ่นว่าสี่ศูนย์แต่ว่าครูบาเพิ่นมั่นใจสองหกน่าจะเป็นล่างเพิ่นบอกแบบนี้นะครับ ให้เสือเลยเพิ่นว่าน่าจะเป็นล่างเพิ่นบอก
ให้ซื้อเอาเลย
แม่นครับ
ตัวที่สิเป็นบนนี่คือสี่ศูนย์
ครับ
ถ้าแม่นว่าล่างนี่สองหก
แม่นครับ ครูบาบอกแบบนั้นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าให้เสือเลยนะครับ
อืม
กับมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ครูบาเพิ่นไปได้อยู่ ที่ ที่ด่านส้มกบนะครับ
ค่ะ
วัดป่าด่านส้มกบนะครับ เพราะว่ามื้อนั้นได้เดินทางไปนำกัน
ค่ะ
สามคนนะครับ ไปกับพ่ออุ้ยพร้อมผู้หนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้บุญธรรมไปนำบ่
เพิ่นก็เลย แม่นไปไปนำเลย
ไปรถบุญธรรมบ่
ไปรถบุญธรรมไปรถเก๋งนี่แหละ
อ
ไปืรถเก๋ง
ม
เพิ่นได้ตัวใดล่ะค่ะ
เพิ่นได้ห้าหก
อ๋อ
ก็
ห้าหก
แม่นครับก็ถือว่าเป็น
อันนี้ไปเอาแบบไหน
เพิ่นก็ไปเบิ่งเอาอยู่ต้นตะเคียนทอง
อ๋อเป็นต้นตะเคียน
แม่นครับ
ค่ะ
เมื่อนั้นครูบาเพิ่นก็ตั้งใจแบบว่าจะเอาเทียน จะเอาเทียนไปถวายทางวัด ที่แรกจะมีพระธุดงค์ที่เดินมาอยู่หันอยู่รูปหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นได้มาประมาณยี่สิบกว่ามื้อเรียกว่าจะเจอเพิ่นจังซี่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลยเดินทางไปเอาเทียนจะไปถวายเพิ่นเทียนชัยใหญ่ครับ เม็ดกว่าๆพุ่นนะครับ เอาไปถวายเพิ่นน่ะคู่หนึ่ง
ค่ะ
อืม
ไปก็พอดีพอเจอพระอาจารย์พระอาจารย์บ่อยู่แล้วจังซี่แหม
อืม
เห็นแต่น้ำเห็นแต่หยังอยู่น้ำเปล่าน้ำดื่มกันยังเหลือหลายเติบอยู่จังซี่แหมเป็นแพ็คน้ำแพ็คแหมแต่ว่าบ่เจอพระอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
คิดว่าเพิ่นธุดงค์ต่อไปแล้วนะ
เราได้เลขบ่บัดนี้
เพิ่นน่ะเห็นอยู่ต้นตะเคียนทองนะเป็นเหล็ก
แต่ว่าบ่เห็นพระอาจารย์ แต่ว่าเห็นเลขอยู่ต้นตะเคียน
แมนกับเทียนกับถวายเพิ่นเลยไปขึ้นน่ะสั้นน่ะพระพุทธรูปเลยกับไปถวายให้ทางวัดเลย
ไม่ อื ม ค่ะ
อยู่ที่ด่านสมกบอันนี้
ถวายอยู่วัดแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่
บ่อยู่แล้วครับ
เน้นเน้นตัวตัวเลขที่ได้นะคะ
อืม
เน้นตัวเลขที่ได้ก็คือสองสี่ศูนย์กับสองหก
อันนี้จะเป็นตัวเน้นของครูบา
แม่นเพิ่นบอกว่าสองหกจังไดก็เป็นลางจังซี่แหม
อืม
ถ้าสองสี่ศูนย์น่าจะเป็นบนเพิ่นว่าให้เสือเลยเพิ่นว่าตัวนี้ล่ะ
สองสี่ศูนย์นี่บน เน้นไปที่สี่ศูนย์
ครับ
สองหกนี่ล่าง
ครับ
แล้วบัดนี้ที่ว่าไปอยู่แม่ตะเคียนเห็นตัวใดคะ
ห้าหกครับ ที่วัดป่าด่านส้มกบนะครับที่วัดป่าด่านส้มกบนี่ครับมันก็เป็นตำนานอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนเคยติดหนี้สี่ล้านก็เคยไปปลดหนี้หันมาแล้วเคยปลดหนี้
ฮะว่าจะได้เกาะ
เคยปลดหนี้สี่ล้านมาแล้วอยู่ที่วัดป่าด่านส้มกบ
หมายความว่าติดหนี้สี่ล้านก็เลยไปขอโชค
แมน
แล้วก็เลยได้ปลดหนี้สี่ล้าน
ครับประมาณสามงวดครับสี่ล้าน
อ๋อ ที่มาของด่านส้มกบ
อืมเป็นวัดป่านะครับ
ปลดหนี้สี่ล้านเด้อพี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขของด่านสมกบนี่คือห้าหกมันบ่
ห้าหกโตเดียว
ไปกลับน้ำบ่
กับ กะกันไว้นะครับให้ไปกลับพร้อมนะครับกันเสียเที่ยวกะอย่าลืมคูณบนรางนะครับเพราะว่าเพิ่นให้มาชุดเดียวนะครับคือห้าหกนะครับ
ด้านสมกบเนาะอันนี้เนาะ
ครับ
เอาวันนี้สรุปตัวเลขเนาะว่าของคู่บานี่เพิ่นมีจักชุดนะคะ
ครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวให้บุญธรรมเพิ่นโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะพี่น้อง
อ่ะ ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับตัวเลขแนวทางของครูบา นะครับ เป็นไฮมาแค่นี้นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวเลขของครูบาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นบอกว่าจังไดก็ค่ะ ไปเอาอยู่เอ่อ สองสี่ศูนย์นี่
อยู่ต้นกระบกผาเสวยภูพาน
ผีผาเสวยภูพานสองสี่ศูนย์เน้นไปที่สี่ศูนย์
แม่นเพิ่นให้สามตัวเลย
ค่ะ
สำหรับแนวทางสองหกนี่ครูบาหลังจากกลับมาจากผาเสวยภูพานก็มี เสียงผู้หญิงมาบอกน่าจะเป็นผีเจ้าที่เพิ่นนั่นแหละครับ
ผีผาเสวยมาเข้าผันฝัน
บ่แม่นอยู่ถ้ำผีหลอกครับ
อ๋อ ผีอยู่ทำผีหลอก
แม่นไปเข้าฝัน
มาเข้าฝันเพิ่น
ครับ
ได้สองหก
ในสองหก
ไปกลับน้ำเด้อพี่น้องหกสองเนาะ
ครับ
บันนี้อยู่ด้านสมกบ
ก็ไปเห็นอยู่ต้นแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองให้มา
ห้าหก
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 ค่ะ
โตเดียวนะครับ
ค่ะ
ห้าหกตัวเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง
ครับ เพราะว่าที่ด้านสมกบกับ ตัวเลขที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภนะครับ เพิ่นก็เคยปลดหนี้สี่ล้านมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีประวัตินะครับ
อื ม
อ่ะถือว่า ประวัติดีอยู่นะครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่ะผู้ใดเข้ามานะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของครูบานะครับ ถือว่าเป็น สรุปนะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ
ขอให้ เอฟ ซี เอ่อที่เขามาติดตามนะคะ ขอให้โชคดีมีโชคลาภสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณบุญธรรมหลาย ๆ ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ขอให้โชคดีด้วยครับเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ